วันนี้มาบอกบุญครับนี่ใกล้กฐินแล้วครับนะฮะวันที่ยี่สิบเมษายนครับทอดกฐินที่วัดตะคอครับวัดเอแพทย์ตะคอ ตำบล บึงนครอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนะฮะ ขอเชิญศิษยานุศิษย์ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายครับนะฮะ ใน TikTok ก็ดี หรือว่าใครอยากจะทำบุญก็ยินดีครับไปวัดตะคอได้นะครับนะฮะมีดารานักร้องไปด้วยไปจัดงานที่นั่นนะครับนะฮะทอดกฐินสามัคคีณวัดนี้นะครับนะฮะไปร่วมบุญร่วมกุศลกันครับสร้างห้องน้ำครับที่วัดนี้ครับนะฮะ งบประมาณหลายแสนบาทครับนะฮะ เชิญศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย นะฮะผู้ คอยคอยติดเอคอยกดติดตามเพจติดตามแม่เฟซเลยครับนะฮะติดตามแม่ช่วยไลค์กดไลค์กดแชร์วิธีนะครับนะฮะจะไปทอดกฐินวันที่ยี่สิบสองครับไปวันที่ยี่สิบเอ็ดครับบ๊ายบายครับ เชิญครับที่วัดนี้นะครับ